สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตัว ฟิวส์แท็บนะครับผมซื้อมาสองตัว มาใส่ตัว วีออส แล้วก็ Ford Ranger นะครับก็เลยซื้อมาสองตัว ฟิวฟิวส์แท็บปกติ กล้องกล้องหน้าผมจะใช้ตัว นี้ใช่ไหมครับ ติดตั้งอยู่กับที่จุดบุหรี่แต่ว่า เพราะว่ามันเกะกะผมอยากจะเก็บให้มันแบบ เก็บให้มันเป็นแบบไม่มีอะไรสายไฟอะไร เกะกะอย่างนี้ครับก็เลยว่าซื้อ ฟิวส์แท็บมา เพื่อที่จะ ติดตั้งแล้วเก็บไว้ แถวๆใต้ เท้าเบาะคนนั่งข้างๆนะครับ แต่เรามาเลยกัน อันดับแรกถอดนี้ ดึงออกมาเลย ดึงออกมา ตัวฟิวส์ก็จะอยู่ ข้างล่างนี้นะครับ มันจะมืดๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแฟลช กล้องหน้ากันครับ อันดับแรกนะครับตัวนี้คือ จะเป็น ตัวนี้นะครับจะเป็น ฝาปิดกล่องฟิวส์ก็ แกะออกได้เลยครับ หล่นออกมา เป็นฝาพลาสติก ดำๆธรรมดานะครับ ฟิวส์ก็จะอยู่ข้างล่างนี้ นี่นะครับ ที่อันนี้คือฟิวส์ที่เราจะต่อกับ ฟิวส์แท็บนะครับ ตัวจับฟิวส์เรามาเอาที่ตรงฝากระโปรงหน้านี้ได้นะครับ เปิดนี้ แล้วก็ ตัวนี้หยิบออกไปได้เลย ตัว ดึงฟิวส์ออกนะครับฟิวส์มันเล็กมือหยิบยากใช้ตัวนี้ ดึงออกง่ายกว่านะครับ สำหรับตัวฟิวส์ที่ เราจะถอดออกนะครับผมจะถอดตัว ตัว ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว สิบห้า แอมป์ตัวนี้ผมจะถอดออกแล้วก็เอาฟิวส์แท็บ เสียบเข้าไปแทนนะครับ นี่ก็ ออกมาแล้วนะครับ นี่ ตัวฟิวแท็บ สิบห้าแอมป์ ฟิวแท็บตัวนี้ก็จะมีช่อง อ่า นี่นะครับ ช่องให้เอาฟิวมาใส่นะครับ มีสองช่อง ก็คือฟิวทั้งสองตัวเนี่ย ผมจะมาประกอบใส่นี้ให้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ พอใส่นี้เสร็จแล้วก็ผมก็จะเอาตัวฟิวแท็บเนี่ย เสียบเข้าไปกับช่องสิบห้าเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟิวแท็บ สวมเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเอา แล้วก็ต่อ ต่อสายกาวเส้นนี้ เข้ากับรถยนต์นะครับ เข้ากับโครงรถที่มันเป็น เป็นโลหะนะครับผม ส่วนสายกาวผมจะต่อเข้ากับ ตรงนี้นะครับ ต่อเข้ากับตรงนี้เลย ตัวสายกาวที่ติดตั้งผมก็ต่อเข้ากับตรงนี้นะครับ ส่วนไอตัว ไอตัว ปลั๊กไฟของกล้องหน้าก็ต่อเข้ากับฟิวส์แท็บเรียบร้อยแล้ว ลองเปิดสวิตช์ ไฟรถยนต์ดูก็ตัว กล้องก็ทำงานปกตินะครับผม การต่อไม่ยากครับ ก็ทำให้ ภายในห้องโดยสารรถเป็นระเบียบขึ้นนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Angry and Feb Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะม้วน เก็บสายไฟเข้าไว้แถวๆนี้ครับ เก็บไว้แถวๆนี้แหละ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ